ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมา ขับรถครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ ขับเร่งๆครับ โอเค ไปไปแล้ว ไม่ต้องจอดละ เราจะไปกินข้าวอย่างสวรรค์ เราจะไปกินข้าวอย่างสวรรค์แหละ โอเค ไปไปไปขับรถให้แรงๆ ห้ามขับเกินไม่งั้นตำรวจจะจับเราใช่ไหม แต่มอเตอร์ไซค์ขับเร็วได้ เร็วกว่ารถอีก โอเคไปแล้ว นั่นแน่ แน่น <coughs> ขับรถออกนอกเลย แน่นสะบัดพระวัม สะสะบัดบำเพ็ญสะบัดบำเพ็ญไป อู้รีบเร็ววีอา ขับแรง ขับแรง ขับแรงๆ ขับแรงๆเลย ขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์ให้แรงๆไปถึงโตโยโต้โตโยต้าปตทปั๊มน้ำมันก็มี มาถึงปั๊มน้ำมันบางจาก เฮ้ยปั๊มน้ำมันก็มีอ่ะแถวนี้ในเกมก็มี โรงเรียนสะบัดบำเพ็ญก็มีด้วยเหรอเนี่ย โรงเรียนเศรษฐกิจสะบัดบำเพ็ญก็มี เดี๋ยว เอาจะเอาเราออกนอกเราออกนอกเมืองมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ดูดิ เราขับมาเรื่อยๆก็ออกนอกเมืองแล้วดูดิ โอเคขับมาเรื่อยๆ ขับแบบออกนอกเมืองขับแบบออกนอกเมือง แอบออกนอกเมืองแอบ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 นอกเมือง ออกนอกเมืองออกนอกเมืองขับรถออกนอกเมืองขับรถออกนอกเมืองขับรถออกนอกเมืองไปที่นอกเมือง ขับออกเมืองขับออกเมืองขับออกเมือง อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆมันจะไปอ่ะ โอเคเราขับมา เสร็จละโอเคครับท่านผู้ชมเราขอจบไปแค่นี้แหละการขับมอเตอร์ไซค์ใน Roblox ครับ หัวหัวกูอยู่ไหน หัวกูดำ หัวกูดำ หัวกูดำมา